โอเคนะครับผมวันนี้เราจะมาลองแบบ เราจะมาทำ challenge คือจะเกิดอะไรขึ้นถ้าเราฆ่า Lady ด้วยลูกซอง ตอนแรก หลายคนคงเห็นนะทำไมปากผมแดง นี่ กินไอ้นี่ ปากแดงโคตรเลย โอ้
Tell and roll.
ไปกัน หา Lady ก่อนนะ เธออยู่ไหนนะ โอ้นี่ไง มาถึง ลูกซองยิงก่อนเลย
Wait long.
โอ้ย มาโอ้ปากแดง ปากแดง แสบเผ็ดด้วย
You've done it now!
นี่ นับเด็ดไหมที่สุดแล้วนะครับ โอ้โหคอบิดคอบิด โอ้โหคอบิด ด้วย โอ้เอาสตัน
Playing games?
เอา เล่นเกมเหรอโอ้เหมือนเป็นคำพูด ยิงไม่เข้าเลย นี่
I'm not as kind as my daughters.
นี่ เอ๊ะ เฮ้ยโอ้โดนแทงโดนแทงโดนแทง โอ้โหโอ้ยโอ้ย โอ้ยโอ้ยโอ้ย
It's too late to turn back.
เผ็ดด้วย เล่นเลย โอ้กินอะไรวะนะ เอากิน มีอะไรบ้างนะโอ้โห ชีวิตไม่มีเลยเลย
Time to die!
โอ้ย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 ทะลุ ปัง เฮ้ยแป๊บนึงดุก
Oh, good.
ซื้อ
I was just thinking of ways to pass the time.
โอ้โห ดุก
Sorry, but I do not give discounts.
โอ้โห ขายก้อนไปก่อน ปัญญา โอ้โห
Please come again.
นี่ไปก่อนเลย
See, there you are.
ไม่ใช่ โอ้โอ้ยโอ้ย หัว ตาย โอ้โหพุงเล็บยาวขนาดนี้ พุงเล็บโคตรอย่าง ยาวอะ
A rat can't run from the dragon's claw.
โอ้ย โอ้ย พูดมากเลย อุ้ย เจ็บเจ็บเจ็บ เอาหัว โอ้ ย
With your head!
ตัดหัวแก เออ
Don't waste my time.
โอ้ย โอ้ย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  นี่เอาตาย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 มันไม่ตายอีกแล้วเนี่ย โอ้ยโอ้ใครจะตายก่อน โอ้โหโอ้แสบคอมากเลย กินในมาม่า เอาโอ้โห นก นก
Even I can get
ตัวนี้ โอ้ โอ้เอาหัว โอ้มึงจะตายแล้วนะ
Ah, such a nimble mouse.
อุ้ยมันยังลงอีกเหรอ
Simple little melody.
โอ้โห ตายแน่นอนปัง อีอย่าแทงเลย โอ้ย
Persistent.
จะฉัน โอ้โหจะตายแล้ว
Let's wrap things up quickly.
ยิงตูด ยิงตูดโอ้โห เพชรปวดหัวเลย โอ้โหโอ้ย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  โอ้ย อืม ระหว่างแล้วเพชร
A rat can't run from the dragon's claws.
เพชร เอาเลยมาเถอะ นายยิงออกมาดิ เสร็จแล้วปะเนี่ย มัน
Where do you think you're going?
ไปไหนกันแล้วโอ้จะตายจะตายจะตาย โอ้โหแอลกอฮอล์หมด
Apologize with your life!
โอ
Dare you try to face me?
้ โอ้ยโอ้ยโอ้ยจะตายของจริงคราวนี้ อันนี้จะตายของจริงโอ้ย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  มาดิ อยู่เนี่ยเจ๊
So we finally meet.
โอ้โอ้โอ้ย
Apologize with your
อุ้ยเอ้า
ยิงไม่ได้
ไหนไม่ได้เลย โอ้ย
ตัวอย่างกับเหล็กยิงตูดเลย
ปูด ปูด
ไม่เกิดมันไม่สนุกสนานเลย
ต้องใช้ลูกกระสุนเจาะเกาะ อุ้ย มันเล็บมันยาวขนาดทะลุ ถ้าแต่มันไม่สร้าง damage นะเล็บเติมเนอะ โอ้แสบเผ็ด เข้ามาดิเอ้ย เอ้ยดุกยาตังก็ไม่มีซื้อยา ยาก็หมดอะไรก็โอ้โหยิงตูด ปูด ปูด ปูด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  มา โอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้ นี่ ยิงกลางกระหม่อม ยิงกลางกระหม่อมเพียงว่าตายปะ โอ้ย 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 มันอึดไปไหนวะ มาจาก Terminator แล้วไงเอ้ยเข้าห้องผิด เอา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  เอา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  เอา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 
ยิงไม่ล้มเลย
เออแล้วต้องทำไง เบิร์ดมีไหมโอ้ไม่มี โอ้ ดุกมีระเบิดปะ
If it's just looking, window shop away.
ดุกมันไข่ให้หรอมึงเนี่ย แสบมากเผ็ดด้วย โอ้ย เอานี่มันเป็นกำลังใจหน่อย
Aha!
เออเอานี่เป็นกำลังใจหน่อย
Please come again.
จะไป ไหนเลดี้มันไปไหนเลย อัพเกรดแล้วแต่ยังไม่อัพพลังอ่ะเพราะตังค์ไม่พอ โอ้แสบ
Time to die!
โอ้ไม่ดูเลยอะ ไม่ดูเลยนะ ยังอยู่นี่นะเฮ้ย นกนกนก อุ้ย นี่นะอีกวัด มีประกันไทยไหมนะ เอาไปหนึ่งนั้น โอ้โอ้ย โอ้ย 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 โอ้ยนี่โกงมันโกงมันนี่ โกงมันเอาไปเลย เอาไปกิน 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 ไม่เป็นไรแน่เลย โอ้โหโหโห อุ้ยอุ้ยอุ้ย
Persistent.
โอ้ตายเราตายก่อน แล้วเขาคงรู้แล้วแหละว่า ลากสู้เลดี้โอ้แสบมากเลย โอ้พูดเลยยังเผ็ด ยังเผ็ด นะโคตรเผ็ดอะ คิวโฮ ก็คงรู้นะครับผมว่าถ้าเกิดเราสู้เลดี้ว่าใครจะแพ้ใครจะไปใครจะตายไงก็รู้แหละก็ต้องเป็นผม เพราะยังไม่ได้ไอ้เนี่ย เออ กินด้วยกินชัวร์ กินเส้นเดียวพอ จะหาว่าป๊อต นี่ เออนะครับผม ดู ปากเปลี่ยนสี ก็นะครับผมสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะ แบบโอ้คันมากเลย แสบปากแล้ว คราวหน้าไว้พบกันใหม่นะครับ